เสี่ยงติด HPV จาก ห้า จุดนี้ในห้องน้ำ ถ้าคุณเป็นคนที่มั่นใจว่าไม่ได้ติด HPV จากเพศสัมพันธ์แน่นอน แต่ต้องรู้ด้วยว่ามันติดจากการสัมผัสก็ได้ การเข้าห้องน้ำสาธารณะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจจะทำให้คุณน่ะติดเชื้อ HPV ได้นะคะ โดยเฉพาะ ห้า จุดเสี่ยงนี้ในห้องน้ำสาธารณะ อันที่หนึ่งก็คือฝาชักโครกพกสเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะไปสัมผัส อันที่สองนะคะคือที่จับสายชำระค่ะ แนะนำให้ฉีดน้ำทิ้งสักครู่หนึ่ง สาม สี่ ห้า คือสิ่งที่มือของเราไปสัมผัสค่ะ ปุ่มกดชักโครกนะคะ ลูกบิดประตูแล้วก็ก๊อกน้ำล้างมือค่ะ ซึ่งคนก่อนหน้าเราที่เอามือมาสัมผัสอะค่ะ เขาอาจจะมีเชื้อ HPV อยู่ แนะนำให้เราอะพกสเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะไปสัมผัส เป็นทางที่จะป้องกันให้เราเนี่ยไม่ได้รับเชื้อ HPV จากสาธารณะค่ะ
เซิร์ฟ อาหารเสริมภูมิกำจัดเชื้อ และป้องกัน HPV ได้จริง ด้วยแปดสารอาหารที่มีงานวิจัยรองรับเฉพาะ HPV เท่านั้น สารสกัดจากทับทิม ทุเรียนเทศ สารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว EGCG สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และโปรไบโอติกที่จำเป็นต่อผู้หญิงทั้งสองชนิด แลคโตบาซิลลัสแลมโนซัส และแลคโตบาซิลลัสคริสพาตัส วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกัน อย่างวิตามิน บี สิบสอง และโฟลิก เซิร์ฟ ดูแลครบ สาม ด่านกำจัดเชื้อ HPV เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เร่งกำจัดเชื้อ HPV ฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ ป้องกันมะเร็งปากมดลูก ลดโอกาสการตรวจพบเชื้อ HPV เซิร์ฟ ใช้เทคโนโลยี Delay Release Capsule ช่วยป้องกันสารสำคัญจากกรดในกระเพาะอาหาร ไม่ไวต่อความชื้น เพื่อให้ออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ปลอดภัยทานต่อเนื่องได้ ไม่มีผลข้างเคียง ด่วน เซ็ตสุดคุ้ม หก เดือน หวังผลกำจัดเชื้อได้จริงตามงานวิจัย สิบสอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง เฉลี่ยกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งด่วนส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์